นั่งทำอะไรกัน เอาแครอทมาก่อน อุ้ยพาขวัญเล็บจิกขาฉัน นี่ฉันกินน้ำ อุ้ย อร่อยไหมน้ำเปล่าอร่อยไหม ใส่ผักบุ้งก่อนนะ จะเดินไปไหน จะเดินไปไหนเอากดได้มั้ย เอากดได้มั้ย ติ้ว โอ้โหพุงใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวปลาทูที่มือน่ะสิเพิ่งกินปลาทูมา ใช่ไหมลูก สวัสดีทักทายจ้า อะไรจ้ะ เครื่องนั้นอยู่ไหนเนาะ อุ้ย หาไม่เจอ โอ้โห พาขวัญนี่พาขวัญเล่นอยู่ สวัสดีทักทายทุกคนจ้า มาจ้า โอ้โหเล่นใหญ่เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพาขวัญกลัวได้ไหมตกใจเลยหางฟูเลย เลิฟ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 ไปเล่นเลิฟเลิฟไปแย่งมาขวัญเล่นละ นี่มาเล่นขากางเกงทำไม ทางนู้นไปเล่นทางนู้น พาขวัญไปฉี่ของน้อง โอ้ใครไปขี้ตรงนี้นี่ โอ้ยขี้ตรงนั้นเฉยเลย อุ้ยอ่ะอุ้ย มาขี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละ เราไปเล่นอะไรตรงนู้นลูก อุ้ย อุ้ย พาขวัญจามบ่อยนะเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย พาขวัญจะติดหวัดพี่เลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย แรกๆซันซันจามหรือว่าสองตัวนี้ติดหวัดกัน แล้วก็เป็นพาขวัญจาม อ่ะซันซันทักทายเขาก่อน สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดึงดึงดิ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 ง ดิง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 โอ้หน้าเคิมเลย หน้าเคิมเลยเป็นไรลูก ลงดีๆลงดีๆเป็นทันเต้น ทันน่ารัก มันเล่นของเล่นใหญ่เลย พอขวัญทำไมทำเจ็บจังเลยอ่ะลูก เดี๋ยวต้องหาผ้ามาห่อก่อนแล้วก็ ตัดเล็บให้น้อง งับอีกงับอีก อ่ะเชิญวิ่ง โอ้โห เนื้อออกมาเลยเหรอ ไม่เล่นไม่เล่นนี่ก็เล่นเชือก โอ้ยพอขวัญตกใจ เวิร์บเล่นแล้วพอขวัญตกใจว่ะ โอ้โห วิ่งกันแจังเลย แล้วแครอทอันใหญ่หายไปไหนเนี่ย แครอทอันใหญ่หายไปไหน แครอทอันใหญ่หายไปไหนลูก อุ้ยอย่ากัดอย่ากัด อย่ากัดเชือกฉัน อุ้ยนี่ไงแครอทอันใหญ่ เฮ้ยแครอทอันใหญ่อุ้ย โอ้โหผ้าขวัญจามบ่อยจริงๆนะเนี่ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ นี่สันๆนั่งนี่ นั่งมองพี่ๆเล่น จิ้ว ได้ยินเสียงชาม ไม่มีใครเล่นเลยมองหน่อยไม่มีใครเล่นเลย ดมหาอะไรลูก เอ้ยแครอทดีกว่า มีทั้งอันเล็กอันใหญ่ เฮ้ย อะไรลูกสันๆ โอ้โห โอ้โหพ่อขวัญทำไมหางฟูขนาดเนี้ย เอา อีก1 ชั่วโมงกว่า อีกประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆเดี๋ยวน้องก็ต้องกินข้าวแล้ว ไหนซันๆไปเต้นโชว์พี่ๆเขาหน่อย ไม่ทำไมเหมือนตัวติดขี้ ต้องเช็ดน้ำอุ่นออกนะ เท้าหนูด้วยเนี่ยตูดหนูด้วยเนี่ยติดขี้เนี่ยฮะ ต้องไปเช็ดตัวแล้วนะ ว่า เช็ดตัวทีไรก็ดิ้นทุกที ดิ้นเอาเล็บขูดขูด พรุ่งนี้วันหนูก็ต้องฉีดวัคซีนอีกแล้วนี่นา อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่เข็ด แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวออกแล้วออกแล้วเช็ดทิชชู่แห้งด้วย เช็ดพุงหน่อย เช็ดแล้วเช็ดแล้ว จ้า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  เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไปไปไป เอ้าน้องเลิฟหาวปากกว้างเลย หายไม่ทันเลย เมื่อกี้เช็ดตัวซันๆตรงท้องน้องเปิด นิดนึง เดินกันใหญ่แล้วเว้ย ซันๆหิวเหรอลูก เดินที่ประตูนะ นี่เร็ว มองอะไรกันตรงนั้นน่ะ ของตอนนั้นเขากำลังวิเคราะห์อะไรกัน ทำไม เสียงยังดัง เอาขวัญมาคืนด้วย ยังลูกยังยังยัง ยังเพิ่งอีกชั่วโมงนู่น น้องเลิฟทำไมน้องเลิฟแอบอยู่หลังกล่อง เห็นน้องเลิฟไหม นอนก่อนสินี่ไม่นอนกันเลยเหรอหืไม่นอนกันเลยเหรอลูก น้องแกล้งน้องทำไม น้องเลิฟชอบกัดสายไฟสายพัดลม จุ่มดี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 เนี่ยพุงสะอาดแล้วพอเช็ดพุงแล้วพุงก็สะอาดแล้ว นี่มา เต้นโชว์ซะหน่อยดีกว่า จุ่มดื้อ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  โถในตาว่างเปล่ามากลูก ตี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 เอ็ดติงติงติงตีตีติงติง เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ นี่ โอ้โหพอขวัญตกใจตูดกระดิก